ค่ะวันนี้เรามาอยู่บนรถ Nissan Almera 2020 นะคะ ตอนนี้นะคะเราจะมาแนะนำตัว M91H 10 นิ้วเวอร์ชัน10 นะคะ Android ล่าสุดของปัจจุบันนี้เลยนะคะ พร้อมกับตัวรถ 2020 เหมือนกันเนาะนะคะ ทีนี้จะมาดูbody คร่าวๆของเขาก็จะเป็น 10 นิ้วนะคะ เป็นจอกระจกสวยมากเลยนะคะ สะท้อน สู้แสง แสงสะท้อนมายังไงก็สู้แสงนะคะ ซ้ายขวาหน้าหลังสู้แสงแน่นอนนะคะ อันนี้เราจะมาดูตัวฟังก์ชันในตัว M91H กันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันต่างๆนะคะ อันนี้มินดาวน์โหลดเรียบร้อยและในระบบ Play Store ตัวเครื่องเป็นระบบ Play Store นะคะ อันนี้ลูกค้าดาวน์โหลดเล่นได้เลยนะคะ ตัวเครื่องยังแบ่ง 2 หน้าจอได้นะคะ โดยกดสี่เหลี่ยมตัวนี้ กดค้าง แล้วกดปัดมาที่แถบสีเทาค่ะ กดปล่อย ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็กดเลือกได้เลยลูกค้าจะเอาอะไร ส่วนถ้าลูกค้าอยากดูหน้าเดียวก็ปัดทิ้งได้ค่ะหน้าหนึ่ง จะสังเกตได้ว่าไวมากนะคะ กดกลับเลย ตัวนี้นะคะยังมีฟังก์ชัน Equalizer ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากแต่งเสียงนะคะ ปึ๊บกดเข้าไปที่ตั้งค่า เสียงเนี่ยค่ะ สามารถปรับแต่งเสียงได้นะคะ หรือจะเอานำเสียงออกซ้ายขวาหน้าหลัง หรือว่าทั่วทั้งรถก็ยังทำได้นะคะ กดกลับ ตัวนี้นะคะ กล้องชัดแจ๋วมาก เดี๋ยวมินจะให้ดูกล้องหลังเนาะ เนี่ยค่ะ ความละเอียดของภาพนะคะ 1080 HP Full HD จ้า อันนี้ก็เป็นสเปคคร่าวๆนะคะของตัวแรม2 ROM 16 นะคะ M91H 10 นิ้วนะคะ ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นแล้วก็แถมกล้องหน้าให้ด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อมาได้ที่ 0642352224 หรือเข้ามาเนี่ยทักในเพจได้เลยจ้า ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่จ้ะ